สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกเพจจากนายสิบสู่นายร้อยทุกท่านนะครับ ทั้งในช่อง ในเพจ Facebook นะครับแล้วก็ในช่อง YouTube เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเอาไปลง YouTube อยู่นะครับแต่ Facebook จะเห็นก่อนนะครับ ก็จากการที่หายหน้าหายตาไปนานมากๆนะครับเนื่องจากว่า หนึ่งคือ มีเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมครับ เราก็ ผ่านการทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับในช่วงสงกรานต์ และก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมก็ติดอบรมนะครับ เพิ่งอบรมเสร็จ วันที่1 เมษายนนี่เองนะครับ ด้วยภารกิจทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จึงได้ หายหน้าหายตาไปนานแล้วก็โผล่หน้าขึ้นมา พูดคุยกันในไลน์นี้นะครับซึ่งได้จั่วหัวไว้ว่าการเตรียมสอบนะครับนายร้อยของปี 66 นะครับในสายอำนวยการสายการเงินและก็ พนักงานสอบสวน นะครับ ก็ ถ้าเสียงติดขัดนะครับช่วยแจ้งมาหน่อยนะครับพอดี ใช้เน็ตมือถือในการไลฟ์แล้วก็ไลฟ์ที่ทำงานด้วยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ จาก ปีนี้นะครับที่อัดอั้นมานานนะครับก็ได้เปิดสอบ สายอำนวยการ การเงิน และก็พนักงานสอบสวน ซึ่ง3สายนี้นะครับ อัตราส่วนเนี่ยที่บอกว่า อันไหนจะเปิดมากที่สุดนั่นก็คือ สายพนักงานสอบสวน นะครับหรือสายสอบสวนเนี่ย นะครับ เมื่อสอบผ่านเราก็จะได้บรรจุในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน ก็ทำหน้าที่ สอบสวนคดีนะครับซึ่งโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยเมื่อสอบผ่านแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้าอบรมที่สบส.ก็คือสถาบันส่งเสริมการสอบสวนนะครับ อีก หลายเดือนอยู่นะครับประมาณ 6-7-8 เดือนเนาะ ต่อมาก็จะมีสายอำนวยการซึ่งสายอำนวยการเนี่ย จะรับวุฒิ ค่อนข้างกว้างนะครับ ปริญญาตรีเกือบทุกสาขา ซึ่งก็จะรับ น้อยกว่าสายสอบสวนนะครับสายสอบสวนจะรับมากสุด ต่อมาสุดท้ายสายการเงินเนี่ยรับน้อยสุดนะครับ ก็จะเป็นวุฒิการเงินโดยตรงนะ แต่จะมีวุฒิอะไรเพิ่มเติมนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ดูประกาศตัวเต็มอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆทั้งหมด880 อัตรา นะครับนี่คือภาพ ใหญ่ๆว่าเอ้ยมันมีสัดส่วน ในการรับสมัครเนี่ย มากน้อยเพียงใดบ้างอย่างเงี้ยนะครับ เจาะลึกลงไปอีกนะครับ รับผู้หญิงและผู้ชายด้วยไหม นะครับ ก็ มาเริ่มที่สายสอบสวนก่อนนะครับถามว่าจะมีหญิงชายไหมชายมีแน่นอนนะครับแต่หญิง อาจจะมี ต้องลุ้นเอานะครับลุ้นที่ประกาศนะครับแต่เชื่อว่าจะมีสัดส่วน รับทั้ง ชายและหญิงนะครับแต่ชายจะมากกว่าหญิง นะครับส่วนอำนวยการนั้นเนี่ยสายอำนวยการเนี่ยจะรับทั้งชายและหญิงการเงินก็เช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องวุฒินะครับวุฒิ ที่จะนำไปสมัคร นะครับ สายสอบสวนเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างนิ่งมาหลายปีแล้วว่าจะต้องเป็น จบป.ตรีนิติศาสตร์เท่านั้น นะครับ ส่วนสายอำนวยการเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็มีหลายสาขามากมายนะครับไม่ว่าการจัดการ คอมพิวเตอร์อะไรสามารถ ได้หมดนะครับ ส่วนการเงินนั้นเนี่ย ก็การเงินชัวร์นะครับจบการเงินโดยตรงบัญชีเนี่ย ต้องบอกว่าไม่แน่เดี๋ยวต้องดูประกาศอีกทีแต่จะรับจำนวนน้อยที่สุดนะครับ เป็นเฉพาะทางนะครับการเงินเนี่ย ในการทำงานและการเงินเขาทำงานยากนะมีความแบบละเอียดมากๆนะครับ ก็ รวมๆนะครับเราพูดถึง880อัตราว่าภาพมันจะมี แบ่งแยกย่อยอะไรบ้างทีนี้ มันมีคำถาม ก่อนจะเข้าสู่คำถามของทางบ้านนะครับที่น่าสนใจใน inbox เนี่ยก็เลยอยากจะหยิบมาพูดคุย มีข่าวมา อย่างไม่เป็นทางการนะครับเรื่องสนามสอบนะครับปกติเนี่ยในทุกๆปีเนี่ยเขาจะ สอบ ภาคไหนภาคนั้นนะครับมีทุกภาคเลยนะครับภาค1ถึง9เราจะสอบได้ทั่วค่อนข้างเกือบจะทั่วประเทศแต่ ข่าวยังไม่เป็นทางการก็อยากจะให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าอาจจะมีการสอบ ส่วนกลางแล้วก็แยกไปภาคหนึ่งก็คือภาคกลาง แล้วก็โดดไปภาคอีสานแล้วก็มีภาค7นะครับก็คือ ลงใต้ไปนิดๆเนาะ ส่วนภาคเหนือเนี่ย ยังไม่เห็นนะครับแต่ได้ให้เราติดตามสนามสอบกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งนะครับจะได้เตรียมตัวเรื่องการเลือก ศูนย์สอบแล้วก็การเดินทางที่จะไปสอบ นะครับตรงนี้ อาจจะพิเศษกว่าทุกปีนิดหนึ่งนะครับก็อยากจะฝากไว้เนาะ นอกจากเรื่องสนามสอบแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าห่วงสำหรับปี 66 ต้องบอกว่าทุกเรื่องเนี่ย ก็ใช้คอนเซปต์เดิมๆนะครับในการ เตรียมตัวสอบ ส่วนคำถามจากทางบ้านที่น่าสนใจที่นำมาฝากหนึ่งเรื่องวันนี้นะครับ ถามมา2คนด้วยกันนะครับเป็นทั้งพี่ทั้งน้อง ถามมาว่า เขานะครับคนแรกเนี่ยเขาอยากจะ เป็นพนักงานสอบสวน แต่ ในการสอบครั้งเนี้ยเขาไม่มีวุฒิ นิติศาสตร์แต่กำลังเรียนต่ออยู่นะ อีกประมาณ2ปีจะจบ แล้วถามว่าจะ เลือกสอบยังไงนะครับ ก็ ในส่วนตัวผมก็ให้คำแนะนำไปว่า ก็เอาวุฒิป.ตรีใบแรกที่มีอยู่ของพี่เขาเนี่ยก็คือเป็นวุฒิของการจัดการนะครับ ก็เอาไปสอบสายอำนวยการได้เลย นะครับ อย่าให้เสียโอกาสการสอบนะครับไปสอบได้เลยแล้วก็ ในเมื่อติดแล้วเนี่ย เราก็ทำงานในตำแหน่งอำนวยการไปก่อนก็ได้ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ2ปีเราได้วุฒินิติศาสตร์มันก็จะสามารถโยกย้ายได้ สามารถโยกย้ายไปเป็น สายสอบสวนก็ได้นะครับซึ่งล่าสุดเนี้ยก็มี พี่ๆที่อบรมด้วยกันเนี่ยก็ย้าย แบบย้ายหมาดๆคำสั่งนี้เลยนะครับเมื่อย้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งตัวไปอบรมที่สถาบันส่งเสริม วิชาชีพการสอบสวน นะครับ และก็จะได้เป็น พนักงานสอบสวนอย่างเต็มตัวนะครับรับเงินตำแหน่งเริ่มที่ 12,000 นะครับนะถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้คือท่านแรกที่ตอบมาว่า ตอนนี้ไม่มีวุฒินิติศาสตร์แต่มีวุฒิที่สามารถสมัครสอบ สายอำนวยการได้เนี่ย จะทำอย่างไรดีณปีนี้นะครับคำตอบคือ สมัครไปเลยสมัครสอบอำนวยการสอบให้มัน รู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับติดไม่ติดว่ากันอีกที ถ้าติดวันข้างหน้า ย้ายสายได้ตามที่ได้กล่าวไป เมื่อสักครู่นะครับ เอามาถึงกรณีที่2บ้าง กรณีที่2เนี่ยกลับกันนะครับ มีน้องท่านหนึ่งนะครับ บอกว่า อยาก นะครับ อยากจะ เป็นสายอำนวยการ แต่มีวุฒินิติศาสตร์ นะครับ และแต่นะครับมีแต่อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่อยากจะสอบสายอำนวยการเพราะว่า สายอำนวยการอย่างที่รู้ว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูง อยากจะไป สอบกฎหมายเนี่ยอยากจะสอบติด เป็นสัญญาบัตร แล้ววันข้างหน้าเนี่ยบอกว่าจะเป็นอำนวยการได้ไหมนะครับ ต้องตอบว่าได้ นะครับต้องตอบไปได้เพราะว่าคำสั่งที่ผ่านมาในการยกย้ายเนี่ยก็ มีพี่น้องหลายท่านนะครับย้ายมาเป็นจากพนักงานสอบสวนย้ายมาเป็นสายปราบปรามบ้างนะครับก็คือเขาอยู่ ในงานสอบสวน จนถึง4ปีแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับหลายๆท้องที่อาจจะไม่เหมือนกัน ถึง4ปีแล้วเนี่ย ก็ย้ายมาเป็น รองสารวัตรป้องกันปราบปรามก็มี บางท่านย้ายมาเป็น รองสารวัตร อำนวยการก็มี ดังนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่านะครับจะเห็นได้ว่ามันสามารถพลิกแพลงได้ทุกอย่าง ไอ้กรณีที่2เนี่ยจะเอาวุฒินิติศาสตร์ไปสอบสายอำนวยการ ก็ยังได้นะครับก็สามารถทำได้ หรือ อยากจะ ใช้วิชากฎหมายไปสอบ อีกส่วนหนึ่งก็คือสอบสายสอบสวนแล้ววันข้างหน้าย้ายไปอำนวยการ ก็ได้ นะครับอันนี้คือ คำถามที่น่าสนใจก็เลยหยิบมา ทำ ไลฟ์สดกันเนาะ ให้พี่น้องที่ได้เตรียมตัวสอบก็จะได้ คิด ภาพออกว่าเฮ้ยมันไปได้ในทุกๆอย่าง นะครับอยู่ที่ตัวของพี่น้องแต่ละท่านว่า มี วุฒิอะไรในมือแล้วก็วางแผน ทำไปทีละ step step นะครับ ก็จริงๆกะว่าจะไลฟ์สดเรื่องนี้นานละ ตอนที่ทราบข่าวปุ๊บก็อยากจะรีบๆทำนะครับแต่ด้วยภารกิจต่างๆที่ ชุลมุนวุ่นวายมากนะครับตอนแรกกะอยากจะไลฟ์ที่บ้านเพราะว่า สะดวกนะครับเพราะว่าเสียงก็เงียบแต่อันนี้ น่าจะเสียงแอร์ไม่รู้จะดังหรือเปล่านะครับแต่ก็ ถือว่ามาช้าแต่ก็ยังมานะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับเตรียมตัวสอบอย่างเต็มที่นะครับรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้ทางเหนือฝุ่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ภาวะฮีทสโตรกอะไรต่างๆเนี่ยต้อง พึงระวังนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับ ท้ายนี้ก็ ในส่วนของหนังสือนะครับ เอาอย่าเพิ่งพูดหนังสือพูดคอร์สก่อนนะครับถามกันมาอย่างมากมายนะครับในส่วนของคอร์สสายสอบสวนนะครับต้องบอกว่า ทำไป ยังไม่เสร็จนะครับเกือบจะ 50% นะครับซึ่งคอร์สสอบสวนที่กำลัง เดินหน้าทำกันอยู่เนี่ยต้องบอกว่ายาวมากๆนะครับ แบบเป็นแบบเรียงมาตราหนึ่ง กะโดยกลมๆเนี่ยเฉลี่ยเนี่ย ประมาณ1ชั่วโมง นะครับแต่ถ้าจริงเป็นมาตราที่สำคัญนะก็มากกว่านั้น นะครับจะเอามาซอย ย่อยๆอีกนะครับ มันเลยทำให้เนื้อหาเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอยากจะทำให้เป็นผลงานที่ ฝากไว้ จะได้พี่น้องที่ ได้นำไปดู เมื่อมันเสร็จสมบูรณ์นะครับเมื่อนำไปดูเนี่ยก็จะได้เป็น เครื่องมือในการช่วยให้เตรียมตัวสอบได้อย่างดีแต่ตอนนี้มีแต่หนังสือนะครับเป็นหนังสือแนวข้อสอบซึ่งก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าได้ใช้ควบคู่กับคอร์สเนี่ย จะ ทำมันสามารถดูแล้วก็คอร์สเนี่ยมันสามารถดูแล้วก็ทำความเข้าใจได้เรื่อยๆนะครับ แต่แล้วเวลาจะยาวนานส่วนข้อสอบเก่าเนี่ย มันจะสามารถทำให้เรามองโจทย์และมองคำตอบออก ด้วยระยะเวลาที่จำกัด เช่นนะครับมันพูดถึงฎีกาเนี่ยโจทย์พูดถึงฎีกาเนี่ยนะเรารู้ละมันพูดถึงเรื่องอะไร เราก็จะเล็งคำตอบ ที่มันใช่นะครับมันอย่างน้อยก็ ช้อยมี4ข้ออย่างน้อยเราตัดข้อที่มันไม่ใช่ออกได้ไวแน่นอนนะครับนี่คือข้อดีของการ ทำข้อสอบเก่าบ่อยๆอ่านแล้วก็ทำบ่อยๆนะครับซึ่ง หนังสือของเรามี ครบทุกรายวิชานะครับ ทั้งสาย อำนวยการและก็สายสอบสวนส่วนสายการเงินที่เป็น เฉพาะทางพิเศษนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้ทำไว้นะครับสายการเงินเนี่ย มีสอบน้อยแล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีความรู้ด้านการเงิน พอที่จะ ถ่ายทอดให้พี่น้องได้นะครับก็จะมีสาย สอบสวนและสายอำนวยการนะครับ มีไว้บริการ นะต้องบอกว่าเป็นเครื่องมืออุปกรณ์อย่างหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้พี่น้องที่มีความตั้งใจนะครับ ในการ สอบติดสำเร็จตามที่ แต่ละท่านได้หวังได้วางแผนชีวิตไว้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับโผล่หน้าโผล่ตามา พบกันแล้วก็แจ้งข่าวสารกันแค่นี้ก่อนนะครับและจะจัดสรรเวลาว่าง ไว้ทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ลงเพจลงช่อง YouTube ต่อไปนะครับและพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีทุกท่านแล้วก็ ก่อนไปนะครับโอ้โหสวัสดีครับน้องตั้งใจอันนี้น้องสาวจากโคราชนะครับสุดสวยเป็นสาวแล้วนะครับแล้วก็คุณ หาสิงหานะครับบอกเดี๋ยวมาฟังย้อนหลังนะครับได้เลยครับถ้าเกิดว่า เนื้อหาจะพอเป็นประโยชน์กับใครได้บ้าง เป็นประโยชน์กับผู้ที่เตรียมสอบก็ แชร์ได้ครับไม่หวงเลยนะครับสวัสดีครับส่งท้ายน้องโจโจ้รันนะครับมันทุกเม็ด บอกซื้อหนังสือนายร้อยอกไปมีบางเรื่องเฉลยไม่ตรงครับแต่เนื้อหาแน่นดีครับนะครับก็ ถ้าเนื้อหาตรงไหนที่มันมีความผิดพลาด ประการใดนะครับแจ้งมาทาง inbox เพจได้เสมอเลยครับ จะมีการ อัปเดตแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับแต่ส่วนมากที่มันผิดเนี่ยครับจะเป็นลักษณะของการตาลายเช่น เฉลยถูกอ่ะอีกเรื่องนึงแต่ไอ้ choice เนี่ยไปพูดว่า อีกเรื่องนึงนะครับแต่เฉลยเนี่ยไอ้ที่มันเป็นคำอธิบายเนี่ย มันใช่ละมันพูดถึงอีกเรื่องนึงแต่ choice กระโดดไปนู่นเลยนะครับก็ มีพี่น้องหลายๆท่านก็ส่งข้อความมานะครับว่าตรงนี้มัน เป็นอย่างไรครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำความเข้าใจแล้วก็ทางเพจก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับนำไปปรับปรุงเพื่อที่จะเป็นหนังสือที่ ดีนะครับแต่แน่นอนว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าหนังสือที่ดีที่สุดคือหนังสือที่เขียนไม่เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็จะปรับปรุงให้มันมีความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับมีความพิมพ์ตกน้อยที่สุด ก็ขอบคุณน้องโจโจ้รันนะครับมีอะไรก็ทักมาทาง inbox ได้เลย จะ ทางพี่จะ แก้ไขเสมอนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับไม่ได้มาพบกันนานนะครับ14ท่านตรงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ